ระวังดีๆนะฮะ
ถนนโค้งเยอะ
ใคร มาเส้นนี้ถนนเรียบ สุดยอดแล้วเราจะไปไทรน้อยเนาะไอ้ไทรทองไทร
ไซทอง
ใส่ทอง
ทอง
วัดถ้ำไทรทอง
บ้านบ้านไทรทองวัดถ้ำไทรทองนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับ เนี่ยบ้านไทรทองน้อยนะครับอ่าลุงบันบอกว่านะเป็นยังไงเจ้าเป็นตำมาอยู่ได้อยู่
เออ <laughs>
เออ
มามาอยู่มาอยู่
เออ
นะบอ
แม่นว่าล่ะ แม่นวะ
ไม่ลูกหลานได้มาใส่ทั้งพี่
โอ้ โอเคครับเพื่อนเรากำลังจะเดินทางกลับ อ่าบ้านแล้วนะฮะเรามารับ รับอ่าน้องซันเดย์กับคุณแม่นะฮะ ซันเดย์สวัสดีเพื่อนๆหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับ
ไปงานแต่งนะครับเนี่ยเราอยู่ที่ไหนนะ
เป็นงานแต่ง
ดงมูลกาฬสินธุ์เนาะดงมูลท่ากันโทเนาะ อ่ารอบพอ
สอง
หนุ่ยกำลังไปขนสัมภาระมารอ คุณพี่สุบรรณและแม่น้องซันเดย์นะฮะ
แม่กุ้งมาไหม
โอเคนะครับ
แม่กุ้งมา
มาได้แม่กุ้งก็มาเสีย แม่กุ้งจะกลับกับตาบันเนาะ
แม่จุ้ง
โอเคครับ
แม่กุ้งไม่ใช่แม่จุ้ง
อืม
แม่จุ้ง
เอาละบานนี้ที่เดินทางเลยเด้อบานนี้เด้อ โอเค ฮัลโหลมาครบแล้วนะ
ฮัลโหล บายบาย
ขวามือบอกขวามือบอก
ซ้ายมือจ้ะซ้ายมือ
อ่าซ้ายมือซ้ายมือนะฮะซ้ายมือ
เลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวซ้าย
โอเค อ่า ไม่จะภูเขานะพี่น้องนะ
อืมมีแต่ภูเขาค่ะ
เอาสิครับอ่า ไหนนะกุชินารายณ์เนาะ กับกุชินารายณ์แล้ว
แต่ว่าเขา
อ้าว
เขา
นะฮะ
ซีผมละ
เข้าไปเยี่ยมชมบ้านไทรทองก่อนเนาะ
อ่า อ่าโอเคครับไปไปบ้านไทรทองก่อนนะครับ
บ้านไส้ทอง
บ้านไทรทองเนาะวัดหลวงปู่รอดเขาเอิ้น
โอเคครับ
บ้านไส้งาม
อืม
อืม
ไป
แต่ว่าเพิ่นได้
ผู้ห่างผู้ห่างแต่ละผู้ห่าง
อ่า จากภูหังแล้วเขาก็สิเข้าไปบ้านไทรทองบัดที่นี่เขาเอิ้นวัดถ้ำไทรทอง
อืม ถ้ำไทรทองนะ
หลวงปู่รอดแต่ว่าเฮานี่
จ้ะ
อืม
อยู่ซื่อๆ
เออนี่
นี่ไงวัดถ้ำไทรทองเนี่ย
วัดถ้ำไทรทอง
ไปได้บ่
เนี่ยข้างบนเนี่ย
อืม
ไปได้ตัวนี้วัดถ้ำไปได้
วัดโพทอง
อ่า
มันสิเป็นถ้ำดอก
โอเคครับอ่าเดี๋ยวจ้างก่อนนะฮะ งานจ้อเอาเนี่ยนายพวกข่อยน้ำโอ้ยงามงามพี่น้องหมดแล้ว
งามอีดี
เราสุชิมท่านชูครับอยู่กับพี่หนุ่ยเด้อ
อืม
ลุงบันเด้อปักกุ้งเด้อ
จ้า
อืม
อ่าน้องซันเดย์แล้วก็น้องปิ่งแงบนะปิ่งแงบอยู่ด้านหลังเนี่ย
อะไรปิ่งแง้มอะไรอะไร
เห็นไหมกล้องปิ่งแงบอ่ะ
ปิงแงบอยู่ไหน
ปิ่งแง้มอ่ะ
เรากำลังจะเดินทางนะกลับไปกุชินารายณ์แล้วล่ะ
ลูก
มาทานโทษพี่น้อง
อืม
ดินแดนแห่ง
นี่ท่ากันโต้ครับ
เอ่อภูเขาไฟนะเพื่อนเนาะเห็นไหมฮะนี่เดี๋ยวภูเขาไฟล้อมรอบ
อืม
โอ้โหภูเขาไฟล้อมรอบ
นะคุณหนุ่ย แทงกล้องไปรอบๆหน่อยสิครับ
ตัดเอาเด้อ
ไปตรงไหน
ครับผม
นู่นใหญ่ๆนู่นลูก
ตัดเอาตัดเอา
อ้อมมาเลยครับอ้อมมาเลย
อ่าเนาะ
โอ้นู่นลูกมองทางนี้ลูก
ภูเขาไฟนะภูเขาไฟนะเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
งามงามงาม
นี่แหละก็ดินแดนอารยธรรม
งามงามไม่ฟังนี่ขวามือเนี่ย
นะฮะ
อ๋อ
งามล้ำ
ขวามือเนี่ยนะฮะ
แม่กงคะเมื่อกี้แต่ว่าภูเขาไฟ
นี่ ทางนี่
ใช่
อืม
ศอกอ่าหักศอกนะฮะระวังดีๆนะฮะ
จ้านี่จะโป่งค่ะสอง
ถนนโค้งเยอะ
ใคร มาเส้นนี้ถนนเรียบ สุดยอดแล้วเราจะไปไทรน้อยเนาะไอ้ไทรทองไทร
ไทรทอง
ใส่
ทอง
วัดถ้ำไทร
ทอง
บ้าน
ทอง
บ้านไทรทองวัดถ้ำไทรทองนะฮะ นี่ เอาถ่ายผู้ร่วมทริปได้ข้างหลังน่ะ
ฝากของตอนมาลายอยู่
อ่า
ของฝากของตอน
เพื่อนร่วมทาง
เออ
มาอุดหนุนบ่ล่ะพ่อ
เนาะ
เออ
เดิน
ลุงบันบอกว่าน่ะไม่ยังไง
เออ
อืม
เจ้าเป็นตำมาอยู่ได้อยู่
<laughs>
มามาอยู่มาอยู่
เออ
นะบอ
แม่นว่าล่ะ แม่นบ่
ไม่ลูกหลานได้มาอาศัยทั้งพี่
โอ้ โอเคกับกดมองเก่าแล้วเฮ้ย
อืม
กดมองน้ำดำอ่ะ
เดี๋ยวทายปลายางกันเลย
เนี่ยเออไทยไปยางไปยางโอ้นั่นนั่นนั่น
ไง อืม
มีไหวมีมาน
มีเบิร์ดสุยางเข้าไปข้างในแห่งสิมีหลาย
อืม เอ้ย
มีเบิร์ดผลหมากหลากใหม่
วิวงามครับ
สองข้าง
กัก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 
เข้าข้างในมีเบิร์ด
ทางเนาะ
โอเค
เหมือนกับภาคใต้ก็
นี่นี่นี่
จ้ามีเบิร์ด
อันนั้นอืม
นี่
อืม
นะฮะ ก็จะมีตากล้องมาด้วยผมก็ขับรถไปด้วยก็ถ่ายไปนำด้วยพี่น้องแล้วจะอันตรายนะงามงามหมดกันนะ
เหมือนกับอยู่มวกเหล็กเนี่ย
แน่นะ
แถว สระบุรีครับ
เอ๊ครับพี่น้อง เห็นไหมครับเพื่อนๆภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านเลยนะครับ เนี่ยบ้านไทรทองน้อยนะครับ
กลางให้กลางผู้เด้อบัดนี้พี่น้อง
เห็นไหมฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ยน่าจะเป็นดินแดนสุดท้ายแล้วนะอันนี้ ตำบลดงมูลนะพี่น้องมีแต่ภูเขาด้วยเนี่ย ภูเขาไฟล้อมรอบเนาะ
มะเขือเหลืองครับอ่า
ปักม่วงไข่
เมืองไทยหน่อยเออ
คอยมักวิวนี่เด้เนี่ยกระแตกระต่ายก็สีลายเนาะ
มาเสดียเนาะ
โอ้
อืม
สัตว์ป่า
เกี่ยวมาอย่างหมูแถวไหนต่อ
<laughs>
แม่ครูคะเมื่อกี้ฉันได้เห็นผีเสื้อ
ผีเสื้ออะไรผีเสื้ออะไรเนี่ยหัวป่องๆเนี่ย
นี่อะไร
บ้านซันเดย์นะบ้านน้องซันเดย์
ดูค่าไฟดิ
คาไฟ ซันเดย์มานอนคนเดียวนอนไหม
ไม่นอน
แต่ไม่อ่ะ อยู่ภูเขาสวยแท้เห็นไหมเนี่ย ไปไปยิงกระปอมบนภูเขาเนาะ โน่นนะฮะ อืม อืม ปลาเนี่ย โอ้ ไหนนี่ปลา ปลากลุ่มกลุ่มกลุ่มยัง สะพานเทพสุดา ทีนี้มันเป็นใส่มันอยู่ตรงไหน
นี่คือสามหกศูนย์
สามหกศูนย์แล้วแต่เอาเลือกเอา กลุ่ม
ขายดีๆขายดี
นะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวสะพานเนาะเพื่อนเนาะฝั่ง ฝั่งท่าโพ เห็นไหมครับหางเขื่อนนะฮะ หัวสะพานเทพสุดานะครับเรากำลังจะข้าม สะพานเทพสุดานะฮะที่อยู่ฝั่งนั้นและนี่ก็จะเป็นแพกุ้งแพปลาทั้งนั้นนะฮะปลาแห้งปลาส้มโอ้มีเยอะแยะนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย แพปลาเยอะแยะเลยนะ ที่ปลานิลนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็พอแล้วบ่ต้องไปตลาดรวมเอาก็ได้รวมเลย
บอก เออ กระบอกเป็นตัว
เออบ่เป็นหยังไปแวะ
นะปรึกษาครับอ่า
โอ้ปลานิลตัวที่สวยตัวใหญ่อะ
อืม ร้านก็ตื่นนอน อืม
สามร้อย วันนี้นะเดี๋ยวพอขึ้น
ปลานิล บ่ต้องแวะบ่ขาวกลับเลย
ว่า
เอาปลานิลน้ำ
เออเนี่ย
ขนาดกลางบ่
ขนาดกลาง
โลเท่าไหร่ครับปลา
แต่มาสคนแล้วพวกเจ้าซ่านสามโล
ทำไม
เข้าผ่านมาไปสองร้อยแปดสิบ
วะ เออโอ้โดดขามมาผีก็มี
เอ๊ะมาดูกุ้งลูก
มาดูกุ้งเร็ว มันโดดดงเด่งดงเด่งอยู่นั่น โอ้ หัวสะพานเทพสุดา เฮ้ช่างได้บาทเลย มาช่างมาช่างดู
มันจะหนวดสามโลได้ละ
อาไถ่ไก่เนี่ยเด้อ
ดูดูกุ้งใหญ่ลูก
มันหยิบดิมันตอดได้มันคมเด้อคมเด้อมันคมเด้อ
งานแล้วมันถือว่า
พอดีนี่แหละเขาโทรมาตัวใหญ่แห้งปานใด๊
เอะ
เขามาตัวซ้ำนี่
ครับ อ่าเรียบร้อย
อ๋อ
ไม่ได้ไปใกล้ไปใกล้
อ๋อ
มาอยู่นี่ โอ้โหจุ้งจุ้งจุ้ง